สวัสดีครับ เที่ยวทำไมไทยแลนด์กับนายต้นเนาะ สำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปที่ต่อเนื่องเนาะ หลังจากที่เราไปดูพระอาทิตย์ตกดินหรือว่าไปที่สะพานประวัติศาสตร์ปายนะครับ สถานที่แห่งหนึ่งของ
เสื้อตัวละร้อย
ตัวอำเภอปายเนี่ยถ้าหากว่าคุณไม่ไป ก็เหมือนไปไม่ถึงนะครับนั่นก็คือถนนคนเดินเมืองปายครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะพาเพื่อนๆนะครับ ที่ชม YouTube เนี่ยไปเดินดูกันว่าถนนคนเดินปายนะครับ
อะโวคาโด
มีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับผม ซึ่งช่วงที่ผมเดินทางมาท่องเที่ยวนะครับก็คือช่วง เดือนเอ่อพฤศจิกายนนะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับผม ก็ ถือว่าเป็นการเริ่มต้นฤดูกาลการท่องเที่ยวหน้าหนาวแล้วก็ท่องเที่ยวเมืองปายไปในตัวด้วยนะครับ
เอาไหมน่ะชานมไต้หวัน
สำหรับถนนคนเดินปายนะครับก็จะตั้งอยู่ที่ตำบลเวียงใต้นะครับอำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอน
ร้าน อิสระ
ซึ่งก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญแห่งหนึ่งของปายเลยก็ว่าได้ครับ แล้วก็พอเป็นที่รู้จักกันไปทั่วโลกด้วยนะครับ ถนนเส้นนี้นะครับก็ยังเป็นถนนที่สำคัญของอำเภอปายเนาะเพราะว่าสามารถเดินทางออกไปท่องเที่ยวยังสถานที่ต่างๆได้อีกหลายที่เลยครับผม อันนี้เป็นร้านนมถั่วเนาะ ก็รสชาติแปลกดีครับอร่อยดี
มีร้านข้างในนะ
สำหรับถนนคนเดินปายนั้นนะครับก็จะเริ่มต้นจากการที่ชาวเขานะครับแล้วก็ชาวบ้านที่อยู่ในตัวอำเภอปายเนี่ยได้นำสินค้าพื้นเมืองแล้วก็ของที่ระลึกนะครับมาขายให้กับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ
อยู่
โดยตั้งเป็นแผงสินค้าเล็กๆก่อนนะครับ
สดชื่นนะ นมร้อน
แต่ทว่าต่อมาเนี่ยพ่อค้าแม่ขายก็ได้เริ่มเข้ามาจับจองพื้นที่ ค้าขายกันมากขึ้นครับ
น่าจะ
จนทำให้เกิดเป็นถนนคนเดินปายขึ้นมา แล้วก็นอกจากนี้นะครับ
กินที่หยุดไหล
ทางการของอำเภอปายเนี่ยจึงได้ร่วมมือกันนะครับปิดถนนชัยสงครามนะครับ
แต่น้ำตรงให้
เริ่มจากที่ว่าการอำเภอปายจนถึงลำน้ำปายนะครับก็จะมีการปิดจราจรเอาไว้ ทำให้สองข้างทางนะครับเต็มไปด้วยร้านค้าที่หลากหลาย นักท่องเที่ยวจึงเดินมาชิลกันครับเดินอย่างสนุกสนานเลย แล้วก็ซื้อสินค้าดีๆได้ตลอดทางเลยครับผม ก็จากการที่ผมมาเดินเล่นเดินสำรวจนี้นะครับพบว่าคนมากกว่าครึ่งนะครับก็จะเป็นชาวต่างชาตินะครับแล้วก็เป็นทางยุโรปซะเยอะนะครับผมชาติตะวันตกเนาะ จากที่เราเห็นก็จะมี ฝรั่งหัวทองกันเยอะเลยทีเดียวครับเดิน แล้วก็
เมี่ยงคำ
ท่องเที่ยวกันอยู่ข้างในจุดนี้นะครับผม สำหรับข้อสังเกตที่ผมเห็นนะครับ อาหารนะครับก็จะมีหลายเจ้านะครับที่เป็นวีแกนนะครับ หรือ มังสวิรัติหรือเจนะครับ ซึ่งก็จะไม่มีเนื้อสัตว์เนาะ แต่ก็จะมีบ้างเหมือนกันนะครับ ที่เป็นไข่ปาล์มอย่างนี้นะครับ ซึ่งราคาน่ารักมากนะครับ ผมก็ซื้อมากิน แล้วก็ร้านอาหารที่เป็นทางด้านเหนือเหนือหรือว่าเป็นทางจีนยูนานนะครับ ก็ได้ลองไว้กินกับเขาสักหน่อยเหมือนกันครับ
อืม
รสชาติอร่อยดี ตัวนี้ก็เป็นข้าวปลุกงานะครับ เป็นอาหารที่เหมาะสำหรับกินใน อากาศหนาวๆอย่างนี้นะครับ เพราะว่ามีการปิ้งไฟแล้วก็หอมไปทั่วเลยครับ ราคาน่ารักดีเหมือนกัน
อร่อยนะครับ ลองสักชิ้นไหมครับ จะได้มาถึงปาย ปีหนึ่งมีครั้งเดียวนะครับ มีเฉพาะหน้าหนาวครับ ชิ้นหนึ่งนะครับ ครับผม มีครับผม
เสร็จแล้วก็มีการปรุงรสด้วยน้ำตาลนะครับ แล้วก็ตัดเป็นชิ้นเพื่อให้ทานง่ายครับผม ก็พร้อมยกเสิร์ฟแล้วจ้า
ซื้อเป็นของฝากได้นะครับ ได้แล้วครับลูกค้า ถ้าหวานไม่พอเติมได้นะครับ
สำหรับคนที่วัยสามสิบบวกแล้วนะครับ ผมว่าเรื่องของคอบ่าไหล่ก็ต้องมาแล้วล่ะ ซึ่งเราก็ลองใช้วิธีการนวดก็หลายทีครับ แต่ว่าวิธีการตอกเส้นอย่างเงี้ยยังไม่เคยเลยก็เลย เอ่อ ขอใช้บริการที่เขาดูครับ ซึ่ง ราคาก็หลักร้อยนะครับ แล้วก็ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงครับ ก็ขึ้นขาอย่างแบบนี้เลย แล้วก็ให้พี่เขาตอกๆไป ซึ่ง มันคนละแบบกับที่นวดเลยเนาะ ผมรู้สึกได้ถึงน้ำหนักที่มันเข้าถึงกว่านะครับ แล้วก็ คลายเส้นได้เยอะกว่า แล้วก็ อาจจะมีเจ็บบ้างครับ แต่ว่าแก้ปวดได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวเลย ใครผ่านไปผ่านมาก็อยากให้ลองบ้างนะครับผม เอาละครับสำหรับคลิปเที่ยวทำไมไทยแลนด์กับนายต้นที่ถนนคนเดินปายก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้เนาะ สำหรับคลิปต่อไปนั้นนะครับ ก็ยังจะอยู่ในเขตของแม่ฮ่องสอนอยู่นี่แหละ ส่วนจะไปที่ไหนนั้นก็เดี๋ยวรอชมกันอาทิตย์หน้าเนาะ สำหรับตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ